โอมือโชเปอร์โอมือโชเปอร์
วันนี้หาไม่เจอแล้วมันย้ายบ้านไปเรื่อย
ไม่ได้ย้าย
แล้วพอใส่กระทงปุ๊บเอากูเจอละ
มันตก
ฮะ
มันตก
ใช่เขาเก็บเขาระวังหัว ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เริ่ม
หนูคิดว่ายังไงหนูมีไอเดียอะไรบอก
เดี๋ยวโมลอง
อ่า
ขยับนิดนึงอีกนิดนึง
อ่า
อีกนิดนึง
แป๊บนึง
โอ้ย
ใครจัง
ใช้จังเป็นอย่างนี้
วิเอาออกข้างนอกหรือว่าข้างในดีเอาแบบไหนดีหนูชอบแบบไหน
เอาแบบไหน
หนูชอบแบบไหนแบบนี้หรือว่าแบบ
ปักแต่กระทงก็ได้
แล้วก็อันนี้ก็พลิกกลับมา
เทียนอันจบ
มันจะมีฉากของมันพอดีอย่างเงี้ย มันจะเท่าๆกันทุกประการอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่มายังไง
อันนี้มันจะไม่ค่อยสวย เนี่ย
โอ้มดกัด
เอาใหม่ มันไม่ยากหรอก มันแค่เริ่มต้น
เห็นไหมคะเห็นย่าแวสอน
นี่ไม่ทำมา30 ปีแล้วมั้ง
หนูดูค่ะ
เพราะว่าไม่เคยลอยกระทงเลย
เออเออ
อยู่โรงงาน
ดีละ
ฮะ
อยู่หอรอแม่มันก็มัง
ทำแต่โรงงาน
เดี๋ยวย่าไปเอากาแฟตะแก้มก่อน
เอาไป
ย่า
ได้เดี๋ยวมาทำ
ดึงปัก
โอเคทำมาแบบง่ายๆที่สุดอย่า
แม่ฝนเดี๋ยวไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตัด
อ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่เป็นคนแม็กให้โมได้ไหมคะเดี๋ยวโมพับ
นี่แม่ยังไม่ต้องแม็กอะหนู เพราะว่าเราเวลาเราอีกอัน
อย่าเพิ่งแม็ก
เดี๋ยวบอก
โอเคอ่ะ
อันนี้มันก็คิดไปเรื่อยแหละนะ
อันนี้หนูจับ
อันนี้
ทำให้มดอย่างนี้นะคะ
หนูพับไว้อะเนี่ยทำเงี้ยแล้วก็หาอะไรพับไว้ได้ไหมวะเนี่ย
วางไว้หลัง
มันกรอบมันไม่เหมือน
ต้องเอาตากแดด
มันแปลกแค่
ใบตอง
ไหมพี่แวะ
แบบนี้นะโมโด
ฮะ
เอาตากแดดไหม
ต้อง กรอบจริงๆ
โมหา
กำลังไม่
ไม่
เราทำเองไง
มันถ้ามันกรอบก่อนมันจะนี่หรือเปล่า
วานนี้บอกให้ทำว่าโอ้สวย
เดี๋ยวลอง ได้อยู่แต่ว่า
เดี๋ยวมันก็เหี่ยว
เราจะเอารูปแบบไหนแล้วแต่เราชอบ
มันก็เหี่ยว
และถ้าเราจะทำเป็น
ค่ะ
ถ้าแบบนี้เหรอโมโด
กระทงก็อีกแบบ
ใช่ค่ะถ้าแบบนี้ค่ะ
เนี่ยก็ประกบอย่างเงี้ย
พอแล้ว
อันนี้สีนี้นะทำเฉพาะกระทงสีนี้
สีเนี้ย พี่เอาสีนี้
แล้วแต่เราใครชอบแบบไหน และ
ปนเปกันไป ไม่พอสั่งใหม่
สั่งออเดอร์ได้
นี่ก็ปักกลางได้เนี่ยนี่ปักกลางเนี่ย
ได้โกศลนั่นแหละ
คนให้โมนะคะ
แม่คิดว่าอันนี้ของกระทง
อะไรคะลูกไม่หนูเอาซ้อนกันให้โมก็ได้ค่ะหนูอ่ะซ้อนให้โมอย่างนี้
ทำขอบก่อนก็แล้วกันไอ้ที่เป็นรูปอย่างนี้เดี๋ยวอีกที
โอเค ใช่ค่อยประกบกัน
เพราะมันหลักการมันคล้ายๆกันแหละ
เดี๋ยวแม่หนูก็จับไปให้โมก็ได้ค่ะ
เอาไม่ต้อง
ยกเลยค่ะ
ก็เหลือเฟือแล้ว
อันนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ก็ทำง่ายๆเหมือนกันฝนอันนี้แค่ห่อไปเหมือนเราทำกระทง
สาวเหนือเจ้า
เร็วเอาส่งมาเร็ว
สุนทรีเวชานนท์ ตอนย้อน
ตืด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 
ตอนย้อนตะตอนย้อน
มันต้องกี่แผ่นอ่ะ
ตืด ตืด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 ค่ะหลายแผ่นกันหรอกมันต้องยืดอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้เบื้องหลัง
ใส่แผ่นเลย
นั่งแลใส่
จ้า
แล้วมีหลายอันเอาอะไรไม่รู้ไว้ให้เพราะว่าที่บ้านมันเยอะมาก
Like, share, subscribe, and get notification.